สวัสดีค่ะ Panny Family นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมน้องกระต่ายนะคะ ที่เราเลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะคะ รวมจัสมินกับแพนด้านะคะ ซึ่งทั้งหกตัวนี้ก็จะเป็นลูกของ จัสมินกับแพนด้านะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยติดตามช่องก็จะเห็นเจ้าชายจัสมินกับเจ้าหญิงแพนด้าที่ที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะคะ เป็นสองตัวนะคะ กระต่ายทั้งหมดก็เพิ่งจะคลอดมาเมื่อเดือนธันวานี่เองนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะคะ นับ นับถึงวันนี้น้องก็น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันได้นะคะ มี หก ตัว ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะ ส่วนมี ห้า ตัวที่เป็นสีขาวเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆคงสงสัย เอ๊ะ ไหนบอกว่ามีหกตัว นับดูยังไงก็ห้านะคะ ตัวที่หกนี่เดินน็อกแดกด็อกแดกอยู่ข้างหลังนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเล็กแล้วก็แย่งทานนมกับพี่ๆไม่ทันนะคะ ตัวนี้ก็ เราก็จะใช้วิธี ป้อนนมในตอนเช้าๆให้นะคะ ป้อนนมสามเวลานะคะ เช้ากลางวันเย็นให้เลยนะคะ ซึ่งกระต่ายเนี่ยก็ จะมีสามตัวนะคะที่ มีในตาสีดำสีดำนะคะ แล้ว ตอนนี้ก็กำลังทานหญ้าอย่าง อร่อยอร่อยเลยนะคะ เราก็จะให้เป็นหญ้าสดแล้วก็เป็นในส่วนของอาหารเม็ดสำหรับกระต่ายนะคะ ก็จะให้เสริมกันไปนะคะ จะชอบมากเลยนะคะ นี่ซึ่งตัว ตัวที่อยู่ตรงกระถางต้นไม้เนี่ยค่ะ จะมีในตาสีแดงนะคะ ก็จะมีอีกสามตัวที่เป็นในตาสีแดง ซึ่งเป็นกระต่ายไทยพันธุ์ไทยแท้นะคะ คอกนี้ก็จะมีสามตัวที่ในตาสีดำนะคะ แล้วก็อีกสอง สามตัวในตาสีแดงนะคะ จะซูมเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดวงตาสีแดงเลยนะคะ ตัวข้างหลังจะเป็นดวงตาสีดำ ตอนนี้ก็ขนกำลังปุกปุยกำลังน่ารักเลยละค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เราก็จะทำกรงไว้ให้เขาตรงที่อยู่ข้างบ้านนะคะ อร่อยใหญ่กันใหญ่เลยนะคะ กินเป็นบุฟเฟ่กันเลยทีเดียวนะคะ เอากินเข้าไปกินเข้าไปนะคะ เจ้าตัวเล็กนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนอยากจะช่วยตั้งชื่อโหวตกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะคะ สีขาวทั้งหมดห้าตัว มีอยู่ตัวเดียวที่สีน้ำตาลนะ <laughs> ตั้งชื่อแล้วก็ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายจริงๆนะคะ กระต่ายแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ดูแล้วก็สบายใจค่ะ เวลาที่มานั่งดูน้องกระต่าย <laughs> ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆ สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ ตัว ตัวที่หกนะคะ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ประคองน้องมาจน ตอนแรกคิดว่าน้องจะไม่รอดนะคะ ตัวนี้ ตัวเล็กสุดของ ของบ้านเลยนะคะ อันนี้พี่ๆ นี่ก็จะตัวโตหน่อยอ่า มี เห็นไหมคะ มี มีตาสีแดงๆสองตัว แล้วก็ตัวเล็ก เล็กๆเนี่ยก็ อันนั้นคือแพนด้าที่นอนอยู่ในกรงนะคะ อันนั้นคือแม่ ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้คือ ก็ในตาสีแดงๆเหมือนกันนะคะ เป็นหญ้าสดนะคะ ที่เราเก็บมาให้น้องกระต่ายนะคะ เขาก็จะชอบแทะชอบกัดไปเรื่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ลองดูนะคะ น้องกระต่ายนะคะ น่ารักนะคะ เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูแลง่าย นี่ตัวนี้ก็จะดวงตาสีดำนะคะ อีกสองตัวข้างหลังจะเป็นดวงตาสีแดงๆ โหวตกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะตั้งชื่อช่วยกันนะคะ ตั้งชื่อน้องกระต่ายนะคะ ส่วนตัว เอ่อ จัสมินกับแพนด้าตัวแม่กับตัวพ่อเนี่ย ชื่อก็ได้มาจากน้องปันปันกับน้องเนเน่ เขาเป็นคนตั้งให้เองนะคะ เขารักของเขามาก น้องกระต่ายนี่โตเร็วมากเลยนะคะ เพราะตอนที่คลอดออกมาเนี่ย ก็ยังตัวเล็กๆแดงๆอยู่นะคะ เหมือน เหมือนลูกหนูเพิ่งคลอดอะค่ะ ถ้า ถ้าใครเคยเห็นเนาะ ลูกหนูตัวเล็กๆไม่มีขนนะคะ ตัวแดงๆเลยเพิ่ง เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ กระต่ายที่เพิ่งคลอดลูกมานะคะ ก็ไม่คิดว่าเราจะเลี้ยงเขาได้ขนาดนี้นะคะ <laughs> กำลังน่ารักเลยค่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์กินหญ้าหน่อยครับนะครับ น้องกระต่ายนะ แต่เราก็ยังดูเพศไม่ออกนะคะ ว่าตัวไหนเป็นเพศผู้เพศเมียนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองสังเกตอีกทีนึงนะคะ ว่าต้องคงต้องจับน้องมาดูทีละตัวว่า ตัวไหนจะเป็นเพศผู้เพศเมีย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแพนด้ากับจัสมินเนี่ย ตอนที่เราเอาเขามาเลี้ยงตอนที่เราไปซื้อที่ตลาดมีนเนี่ย ทางร้านค่ะ ทางร้านเขาก็บอกว่า ตัวแพนด้าที่หูดำๆอะค่ะ เป็นตัวผู้ ส่วนจัสมินเนี่ยเป็นตัวเมีย ดูไปดูมาพอคลอดกลายเป็นว่าแพนด้าคลอดลูก <laughs> แพนด้าคลอดลูก จัสมินก็คือกลายเป็นตัวผู้นะคะ นั่นคือความผิดพลาดจริงๆนะ <laughs> เห็นไหมคะ กำลังน่ารักเลยค่ะตัวนี้ ตัวตาสีแดงๆ มาแล้วมาแล้ว เขาจะเชื่องนะคะ แล้วก็ไม่กลัวเราเลย เวลาที่เราเดินเข้าไปหาเขาเนี่ย เขาจะวิ่งมาเลย เพราะเขารู้เวลาว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะได้กินนมแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็คิดว่าเราจะเข้ามาให้นมแล้วนะคะ ก็มานั่งรอ นี่กำลังน่ารักเลยค่ะ ทานกินหญ้าเพลินเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Punny Family ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่สละเวลามาชมนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ